งานวันนี้นิวกับไปอ่ะมาร่วมกับ
EVEANDBOY ก็ต้องขอบคุณEVEANDBOY นะครับที่ให้เกียรติเรามา มันก็มีโชว์ให้ทุกคนดูอยู่แล้ว
วันนี้เตรียมตัวเลย
ติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอดูที่ไม่เกียร์ดีเอง
แต่มาคู่มาแค่สองคนเองวันนี้เพื่อนๆไม่มา
ก็ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เยอะที่แน่นอนว่าวันนี้มา ครับ ได้ล่าสุดก็เพิ่งมีไปเนาะไป
คือการทำงานช่วงนี้สองคน
ก็ จริงๆก็ดีนะใช่ไหมพี่ไบร์ทหมายถึงว่าแบบว่าเราค่อนข้างแบบจริงกันอยู่แล้วในเรื่องการทำงานแต่ตั้งแต่ที่ไปบอกก็มันก็จะง่าย ไม่มีปัญหากันเพราะอยู่กันง่ายอยู่แล้ว
หลายคนบอกว่าทุกวันนี้นิวแทบไม่มีเวลาพักเลย
อ๋อมีบ้านเขาไม่ได้ใช้งานผมหนักขนาดนั้นไม่ตอนนี้เขาแอบก็ตลอด
จริงๆเรามีความรู้สึกไหมว่าเราช่วงที่ทำงานแบบว่าเกี่ยวทุกวันเลย
จริงๆก็ทำงานทุกวันแต่ว่าเราก็แค่ถามว่าโอกาสที่เราแบบว่าได้รับก็อยากจะทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเหมือนมีโอกาสมันต้องคว้าไว้ก่อน
เอาหาวิธีไหนในการพักผ่อนเลย
ก็เหนื่อยครับพักผ่อนอย่างเดียวเลยครับคือนอนครับคือนอนให้ไวที่สุดหมายถึงว่ากลับบ้านไปยังไงก็ได้จะไม่ทำแบบสิ่งอื่นแล้วนอนที่
ไปเห็นไหม เราก็แบบว่างานเยอะเหมือนกัน
ก็โอเคครับ ก็นะ เราก็อยากทำให้
แต่ละงานมันมีความยากที่เรา
ว่ามันมีความ ควายก็มัน ก็แบบ ว่าแต่โตบ้างว่าแบบเราก็เป็นกันมา
มันมีต้อง challenge ตอนแต่ละงานที่แบบว่าเขาต้องการให้เราเป็นแบบมันต้องเป็นอย่างนี้
คือคิ้วเนี่ยนะครับที่ต้อง challenge คือทุกงานเลยยกจนมันไม่ขึ้นเลย ยกไป จนได้กระดกคิ้วประมาณ100 ล้านรอบ เป็นแบบว่าคิ้วหา
กระแสที่เราก็มาเลย
ก็คือต้องงัดเรื่อยๆที่เมื่อกี้กูไปถ่ายมาก็ยังต้องไปเรื่อย
ที่มันได้มาตอนไหนมาตั้งแต่เด็ก
ๆไม่รู้เลยครับคือผมเริ่มชอบทุกคนเลยเพราะว่าแล้วคือมันแบบไม่เคยนั่งสังเกตตัวเองว่าแบบว่าก็อยู่กับชีวิตตัวเองครับ พอคนเริ่มทักเริ่มเออหวัดที่ผมกลัวแล้วเนี่ย
แต่คือมันมาโดยอัตโนมัติเลย
แต่
ตอนที่มันบังคับได้เลย
ว่ามันทำได้ เริ่มเปลี่ยนเริ่มแบบว่าทำทุกวันแต่ก็ได้สองข้างนะ
ไอ้จริงเหรออันนี้ของข้าเป็นยังไงนะ เป็นสำคัญ ประชาคม ยังไงครับเจบอยก็เสียเป็นเวทีแรกเลยป่ะสำหรับเวทีของ
ผมเรียนอะไร
ที่รวมตัวกับหลายๆวงเลยเนี่ย
ไม่กดดันหรอกเพราะว่าทุกคนใน แบนด์มาอะไรเงี้ยคือแบบมันนำหมดแล้วความมันนำเลย ก็ฟิตซ้อมมันอยู่อะไรเงี้ยก็อยากทำเต็มที่
เตรียมอะไรไปโชว์ครับ
คือเรียกว่าน่าจะทุกอย่าง จริงๆแล้วเราน่าจะแบบว่า เป็นครั้งแรกเลย stage ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นแบบว่า เรียกว่าคือ system ที่มันเป็นแบบไฟ มาเต็ม ยกเครื่องมา
อยากเตรียมไปกี่เพลงครับเจบอย
จริงๆเจอบอยก็ มีเพลงที่เพลงก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษเลย
โชว์พิเศษเลยจะต้องมีการ collab กับวงอื่นแน่นอน
ไม่ว่าครับ จำไม่ได้อีกแล้วครับแต่ความจำไม่ดีเลยช่วงนี้
ประชาคมแต่ละปีที่ผ่านมามันจะเป็นสไตล์นั้นเนี่ย
ผมว่าพี่เจเลออนจำได้พี่เจจำไม่ได้เราก็ไปถามเจเลออนได้ครับผม
เราที่ซ้อมมันหนักไหมสำหรับเวทีนี้
ก็พยายามซ้อม มาอยากมีเวลาก็พยายาม ซ้อมเพราะว่า เป็น stage ใหญ่แล้วก็เราอยากรู้จริงด้วย
ตอนนี้ร่างกายเข้าเส้นยัง
ครับ
ร่างกายคือมันจำอย่างกับท่าเต้น
ก็ family
มัน ออโต้อัตโนมัติอย่าง
โอ้มันเริ่มมาแล้วเริ่มแบบนอนเอง
เรียกยังไงได้กับการเต้น
ก็ดีขึ้นครับ ว่าเหมือนพอเราทำไปเรื่อยๆมันเริ่มเจอจุดสนิทเจอแบบเจอจุดสนิทของมันอะไรเงี้ยมันก็เริ่มไปได้เจอมัน
ทำเป็น auto ไปแล้ว
ใช่โตแล้วทั้งร่างกายเลยครับตั้งแต่คิ้วยันเท้าเลยครับตอนนี้
ร่างกายเรียบร้อย
ใช่เพราะว่าตอนแรกเด็กมากตอนนี้ร่างกายเริ่มสนิท
เพลงเนี่ยมันจะมีเพลงพิเศษเนี่ย
พิเศษ มี ว่าอยากอุบไว้ก่อนว่าเดี๋ยว
จะมีงานใหญ่ของเรา แฟนมีตของบิลบอย เดือนหน้า เป็นไงบ้างกับงานแบบนี้เตรียมตัวกันขนาดไหน
แบบ
ไปมา
โยแล้ว
ไปเอายังไงกับแฟนมีต
ก็ วันที่3เป็นบัตรนะครับไปชมกันได้เราก็เตรียมตัวเยอะเลยแล้วก็ ดูเกมที่เห็นด้วยแต่ว่าของเราจะได้บัตร
ไม่ใช่ยังมีคำห้ามแน่ๆแต่เจ๊มาแน่ๆเดี๋ยวต้องเจอแน่
เผื่อพี่บอสดูอยู่นะครับผมไม่ได้พูดอะไร แต่ก็จะมีโชว์พิเศษให้ชมกันด้วย มีพิเศษหมดเลย ตอนนี้แบบผมอ่านดูแล้วก็ซ้อมกันทุกอย่างสิ่งพิเศษใหม่ๆหมดเลยแต่ว่าทำได้
แต่ บอลเขาเป็นคนที่ไม่คิดแบบไม่ธรรมดาไม่ใช่เหนือกว่าคนอื่นอยู่สองแบบสามแบบพอเป็นแฟนที่แบบเจวมันจะได้เห็นอะไรบ้าง
ก็คือต้องเรียกว่า เอาชื่อของบอสบูโนเป็นประกันเลยครับคือถ้าไม่ดีก็คือพี่บอสเอาไป
<laughs>
เราได้ครับ คือแน่นอนว่าพิเศษแน่นอนเพราะว่าคุณบอสคุณโนเนี่ยเขาลงมา direct เองกำกับเองคือทุกอย่างรอ
มันจะมีกี่ part ครับถ้าที่เขาเล่าให้ฟังว่าจะมีกี่ part สำหรับเวที fan meet
หลักๆประมาณ3 4ครับ ถึง5ถึง6อาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆ
ตอนนี้3 4แต่ว่า หลังจากนั้นอาจจะเป็น5 6ได้ตอนคือบอส
จะบอกนะบอสคุณโตแล้วมันไม่ธรรมดา
ไม่เสียชื่ออยู่แล้วพี่บอส
เราเตรียมกันยังไงครับต้องทำให้ได้ตาม skill บอสที่บอสตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
คือได้มาอย่างไรมันก่อนซ้อมอยู่ที่ห้องซ้อมใช่ไหมเหมือนอยู่ดีๆพวกเราก็มีไฟขึ้นมาอย่างนี้คือแบบเต้นกันแบบคือถ้าวันนี้คือเราตายอ่ะคือพอพี่บอสไม่ได้
ไป cast งาน
เป็นปีคือแบบใส่มาก
ฝากกันยังไงที่3แล้วล่ะงาน fan meet
ก็วันที่3มิถุนายนครับผมฝากนะแล้วก็ถึงที่10มิถุนายนนะครับผมที่ยูเนียนฮอลล์ยูเนียนฮอลล์ก็ฝากกดด้วยครับผม
ขอบคุณครับ